จระเข้ มาได้ไงวะ มีจระเข้ด้วย มาได้ไงวะ มันไปยัง ยังจอดเรือน พี่จอยโทรแจ้ง ตำรวจนั้นข้ามทางถนนไปแล้ว
โอ้
อืม
นึกว่าตาฝาด
กรี๊ดเลย
ฮะ
กรี๊ดเลยคือ
อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อ
มายังไงมายังไงเนี่ย
เออ
ถ้าคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
ใช่ไหม
น่าจะง่ายกว่าถูกไหมเพราะว่ามันเป็นจุดที่
ผมเชื่อว่าหลายคนความคิดแรกอะเนาะ
ใช่เพราะว่าเป็นจุดที่จระเข้อะไรจะมาอยู่ตรงนี้
เออ
โอ้ยแต่ชัดเลยนะ
แต่ปรากฏว่าไปไปมามาเอ้าจระเข้จริงๆ
ครับเอาหนังไปทำกระเป๋าได้
ตัวใหญ่ด้วย ไม่ได้ค่ะ
ไม่แล้วน้องมายังไงน้องมายังไงอ่ะ
ทำไมล่ะ <laughs> ชาวบ้านเนี่ยเจอเลยครับ
ค่ะ
3 เมตรนะอย่างต่ำนะนอนขวางบนถนนสายบ้านท่าเรือแกลงนะเขตชุมชนบ้านหนองบัวตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับในรถเนี่ยร้องกันเสียงหลงเลยนะครับเจ้าของคลิปบอกว่าขับรถมาเนี่ยช่วงเที่ยงคืนกลับจากทานข้าวกับลูกน้องครับเจอนะนอนขวางถนนอยู่1เลนเลยรีบเบี่ยงรถหลบนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเจอจระเข้ออกมาแบบนี้เหมือนกันครับ